แจ้งวิภาวดีขณะนี้มีเหตุสองศูนย์ศูนย์
ทำไมเรียนอินวะ
แล้วมึงอะทำไมมาเรียนชน
ไอ้สัส กูถามมึงก่อนนะ
ตรงท่ารถบุรณพลอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
มากับผู้หญิงพวกแม่งไม่ทำหรอก
รีบรับ รีบกลับ รีบซ้ำผ่านทางง่ายไปป่ะเพื่อน
เฮ้ยกระโดดเลย ดูสภาพของพวกมึงตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับหมาคอยแต่วิ่งไล่กัดคนอื่น
รู้ครับพ่อว่าผมเป็นเหี้ยผมมันเลวชีวิตผมมันก็ได้แค่นี้แหละครับพ่อ